เครียดเว้ยแม่ง ต้องมาตัดไม้อะไรเนี่ย แถมเจ้านายแม่งก็ หัวหมอแม่งให้เดินเงินเดือนน้อยไอ้สัสกูไม่ไหวเลยแม่ง แม่งเฮ้ย สัสเอ้ยแม่งดูเขากูไปลงยิมนะ กูจะเอาหมัดกูเนี่ยมาทุบเจ้านายเลยแม่งไอ้สัส แม่งเอ้ย แม่ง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  กูไม่ไหวแล้วแล้วมาให้กูตัดเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ย ไม่ไหวแล้วนะเจ็บก็เจ็บ ขวานก็หนัก แม่งเอ้ยเจ้านายยังซวย แม่ง มาให้กูตัดอะไรเนี่ยแม่ง ไม่ไหวแล้ว ปีนแม่งเลยดิ ปีนแม่งเลยหาที่ทำงานเจ้านายแม่งเลย ไอ้เจ้านายมึงอะ ให้ค่าแรงกูน้อยแค่เนี้ย กูจะไปเอาอะไรแดกอ่ะไอ้สัตว์ ผมก็ให้งานคุณไม่ทำแล้วนี่ ผมก็ให้เงินเดือนคุณคุณจะมีหวังอะไร ฮะผมไม่ไหวกับคุณแล้วนะ ไม่ไหวอะไรเนี่ยเงินเดือนน้อยชิบเปงเลยแม่งแม่ง ผมไม่ไหวแล้ว คุณจะให้มาเพิ่มเงินเดือนผม หรือผมจะสับของคุณ เอ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวฉันเพิ่มเงินเดือนให้ จาก13,000เป็น 14,000สัก 1,000 เองกูไม่ไหวแล้วนะ แม่งเจ้านายบ้านี่ แม่งเอ้ย ตายไปดิ แม่ง กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วนะกูไม่ไหวแล้วนะ แม่งแม่ง โอ้ แม่งเอ้ย เตะแม่งเลย สับแม่งเลย โอ้ย แม่งเอ้ย กูไม่ไหวแล้ว แม่งแม่งแม่ง เจ้านายบ้านี่แม่ง ไปปล้นตังแม่งแล้ว มาปล้นเงินเลยจ้า แม่ง เออ อึบ โอ้ เป็นพันเลย โอ้ อุ้ย เป็นพันเลยอะ อุ้ย คือควักกระปุก ฮึบ อุ้ยได้เป็นหมื่นเลย อ้าวแล้วนี่ยาอะไรเนี่ย โอ้ย แม่งเอ้ย เจ้านายกู แม่ง เจ้านายกู วางโกนวางโกน ปักแม่งซะเลยอ้า อ้า อ้า